ตัวแซกคูเนี่ยเขามีชั้นเคลือบอลูซิงค์ที่หนากว่าจิงโจ้ จึงทำให้เขาสามารถทนการกัดกร่อนได้ยาวนานถึง 12 ปี ทนการซีดจางได้อยู่ที่ประมาณ 5 ปี เรามั่นใจได้เลยนะคะว่าเราสามารถใช้งานหลังคาได้หลากหลาย แล้วก็มีความคงทนถาวรมากๆ
ตอนนี้เรามีตัวช่วยมาวางอยู่ตรงหน้า ตอนนี้ZENSTEEL มี product ดีๆมาแนะนำกันค่ะ
ว่ากันด้วยเรื่องของผลิตภัณฑ์บลูสโคปอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มแซกค่ะ แซกเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นแซกที่จะเป็นแซกซิงค์เรียกว่าเป็นแซกแบร์แล้วก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเป็นแซก paint นะคะ ซึ่งก็จะมีสีหลากหลายด้วยกันเลย ตัวแซกเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราจะรู้กันในชื่อของแซกคูที่ว่าชื่อแซกคูนี่ก็คือมีความเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวผลิตภัณฑ์จิงโจ้ ตรงจุดที่ว่าเขามีการเพิ่มชั้นเคลือบที่ช่วยสะท้อนความร้อนลงไปบนผิวด้านบนด้วย ตรงชั้นเคลือบตรงนี้ค่ะ เวลาที่มีความร้อนลงมากระทบบนผิวเมทัลชีทนะคะ เขาก็จะช่วยสะท้อนกลับขึ้นไปด้านบน ช่วยให้ด้านใต้ของหลังคาเนี่ยนะคะมีความเย็นลงด้วยนะคะ และสีของแซกคูเนี่ยมีด้วยให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 18 สีค่ะ ซึ่งแต่ละสีนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความสดนะคะ แล้วก็จะมีความสว่างมากขึ้นนะคะ และเพิ่มสีขึ้นมาค่ะ จากที่เป็นจิงโจ้เนี่ยจะไม่มีตัวสีดังนี้นะคะ สีเหลืองนะคะ สีเขียวมะนาว แล้วก็สีเขียวใบตองด้วย ใครที่อยากใช้สี 3 สีนี้นะคะ ก็ให้ถามหาแซกคูนะคะ ตัวแซกคูเนี่ยเขามีชั้นเคลือบอลูซิงค์ที่หนากว่าจิงโจ้ จึงทำให้เขาสามารถทนการกัดกร่อนได้ยาวนานถึง 12 ปี แต่ว่า นิดนึงนะคะ ตัวสีที่มีความสดสวยสดใสต่างๆ ที่ให้เลือกกันนั้นนะคะ บอกไว้นิดนึงว่า เขาจะทนการซีดจางได้อยู่ที่ประมาณ 5 ปีเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือจะบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นของการซีดจางของสี เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีความร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝนตกบ่อยด้วย สิ่งเหล่านี้เนี่ยส่งผลให้เกิดการซีดจางได้เร็วนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ด้วยการที่เขามีการรับประกันการกัดกร่อนถึง 12 ปี ก็ช่วยให้เรามั่นใจได้เลยนะคะว่าเราสามารถใช้งานหลังคาได้หลากหลาย แล้วก็มีความคงทนถาวรมากๆ แล้วเขาก็จะมีความหนาให้เลือกแตกต่างกันมากมาย ขึ้นอยู่กับลักษณะของโครงสร้างนะคะ เพราะว่าโครงสร้างแต่ละที่เนี่ยมีความแตกต่างกัน บางที่ทำจากโครงไม้ บางที่ทำจากโครงหลังคาเหล็กนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยวิธีการยึดแผ่นเมทัลชีทเนี่ยจึงมีระยะที่แตกต่างกันให้เลือกดูจากความหนานะคะ ให้เหมาะสม เน้นว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในนะคะ เราสามารถนำไปใช้เป็นหลังคาบ้านทั่วๆไปนะคะ เหมาะสำหรับบ้านในเมือง เพราะว่าเขามีสีหลากหลาย แล้วก็สะท้อนความร้อนนะคะ แต่ว่า ไม่เหมาะสำหรับการนำไปใช้ในพื้นที่ใกล้ท้องทะเล หรือนำไปใช้ในโรงงานที่มีความเป็นกรดในสภาพอากาศนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่อย่างเช่นนำไปใช้ในฟาร์มเนี่ยก็อาจจะมีไอนะคะจากสารเคมีที่ใช้ในโรงเรือนนะคะ เช่นอาจจะมีมูลสัตว์ ซึ่งมูลสัตว์เหล่านี้เนี่ยเมื่อเขาสัตว์มีการขับถ่ายออกมา มูลที่ออกมาเนี่ยอย่าลืมว่ามันมีแก๊สด้วย แก๊สเหล่านี้เนี่ยส่งผลกระทบทำให้พื้นผิวเนี่ยมีการกัดกร่อนด้วย ดังนั้นแล้วก็ควรที่จะเลือกใช้ในอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของบลูสโคปซึ่งจะแนะนำกันใน EP ถัดไป และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์บลูสโคปแซคคูค่ะ